สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับผมคนอินดี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้เราจะมาตาม สูตรคำนวณหวยสูตรพม่านะครับ ซึ่งวันนี้มา พบกับพม่าคนเดิมนะครับที่เคยให้สูตรให้เลขกับเราเหมือนเดิมครับ
สี่ สองสอง สามเจ็ดเจ็ด ปวด เก้า เก้า เจ็ด แล้วก็สี่สองสอง เป็นบวช แปด แปดเป็นหนึ่งครับ บวช ห้าห้าเป็นสามครับ บวชแปด แล้วก็ สี่สองสอง บวชสองครับ เป็นสี่ แล้วก็สาม ห้า ไอ้นี่ครับ เจ็ดก็ห้า แล้วก็ ห้าสาม แปด สามสี่ห้า งวดนี้ผมชอบเจ็ดสามห้าครับ
นี่ครับเพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างครับอันนี้ก็เป็น
แค่นี้นะครับ
สูตรคำนวณแบบ ของพม่านะครับนี่ครับ เราก็มาดูเลขคำนวณกันนะครับ ซึ่ง ก็จะมีตามนี้ครับ เลขสองตัวก็ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแต่ละคนนะครับว่า จะตัดเลขอันไหนนะครับ นี่ครับงวดวันที่ หนึ่งครับ เดือนสี่นะครับ ปี สองห้าหกสี่นะครับ นี่ครับเราก็มา ดูกันครับอันนี้พอเป็นแนวทางครับ ก็แค่แนวทางครับผมที่ผมทำขึ้นมา อันนี้ก็เป็นของพม่าเขานะครับพม่าแต่ละคนก็ จะคำนวณสูตรไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นพอเป็นแนวทางกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับมีเจ็ดเก้าห้า ห้าสามแปด มีสามสี่ห้านะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันไปนะครับ นี่ครับก็แค่แนวทางครับ ในการเสี่ยงโชค สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับ ดวงหรือบุญ วาสนาของแต่ละคนนะครับ ที่จะ ซื้อตัวเลข ในแต่ละงวดนั้นได้ถูกมากถูกน้อยหรือถูกตรง ถูกกลับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ และอย่างไรก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปของผมคนอินดี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ก็ คำนวณสูตรพม่านะครับ อย่าลืม อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม คนอินดี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ